บอมเลยครับ นี่เป็นไงล่ะไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนอยู่โดนอยู่ Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาโอ้ยโอ้ยโดนยิง Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะว้า โดนปืนอะไรวะเนี่ย วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Battlefield 2042 นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแนวFPS ยิงต่อสู้บนคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ มีเล่นในส่วนของ PS4 PS5 Xbox แล้วก็คอมพิวเตอร์ PC เลยนะจ๊ะน้องๆ พี่ก็ไม่อยากจะมู่อะไรเท่าไหร่หรอกเฮ้ยมันเหมือนมันจะมีโดรนดักยิงเพื่อนเราอยู่นี่หว่าคนดูเฮ้ยตัว zipline ป่ะแป๊บนึงนะตั้งป้อมเลย ปั๊บ บอมเลยครับ นี่เป็นไงล่ะไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนอยู่โดนอยู่ ลิงก่อนครับลิงก่อน
The Americans have taken the sector. We must fall back to the next.
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง ตรงนู้นมีตัว สวยแป๊บนึงนะคนดู ผมเรียกก่อนเรียกหุ่น Ranger มาช่วยก่อน
Send a ranger. Position marked.
Fall back โอ้กลับไปจุดนั้นนะครับท่านผู้ชมนะเรากำลังจะโดนตุยกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน มันให้กลับนะครับย้อนกลับ กลับมาจุดเดิมนะครับไอ้กลับถอยร่นถอยร่นเขาเรียกถอยร่นเฮ้ย อยู่ด้านบนเต็มเลย อันหนึ่งตอนนี้ผมต้องโฟกัส เอาดิเอาดิอุ้ย เอาว่ะเอาว่ะ มันอยู่ด้านบนตัวหนึ่งนะเนี่ย หาก่อนหาก่อนอุ้ย ยิงจากมุมไหนวะ เอาว่ะเอาว่ะร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ลงป้อมยิงก่อน ว้าโดนสไนใครวะ เฮ้ย มันไม่มีเครื่องบินลงเลยเหรอแถวเนี้ย ก็จะลอยลอยเครื่องบินซะหน่อย
Enemy forces are growing
โอ้ยเนี่ยมันลงมาตรงนี้เลยมันลงมา หาเราเลยนะนี่ อยู่ไหนล่ะ โอ้ โหมันเก่าแท้ บากะ โอ้ยแถวนี้นี่เครื่องไอ้รถไอ้นั่นเต็มเลยคนดูแป๊บนึงนะผมเปลี่ยนตัวก่อนเลย Recon support มี bomb ยิงได้ไหมว่าไม่ได้อีกแหละ Recon ไม่ได้ไม่ได้ไอ้สายนี้ไม่ได้ต้อง assault assault จะมีปืนยิง bomb ใช่ไหม ใช่ไหมวะปืนยิง bomb อยู่ไหนวะ อันนี้กับระเบิด engineer ต้องเป็นโรตาอ๋อนี่ engineer เราก็ได้ เราหาที่ลงดีๆก่อนนะครับคนดู ไม่มีใครลงฮอเลยเหรอวะ เฮ้ย สไน
Bravo 2 is under American attack.
ลิงก่อนเลยครับคน ดูนะ เอาสไนมานะนี่คนดูก็จะมาหล่อยเครื่องบินซะหน่อย โอ้
One of our objectives is no longer secure.
โอ้ อุ้ย ลิงก่อนครับแถวนี้ ไม่รู้มีใคร ซุ่มอยู่ด้านบนไหม
Detecting a breach at Bravo 2.
เงียบกรีบเงียบกรีบ
Hostiles have captured objective Bravo 1.
มันไม่ใช่ ด่านที่มีเครื่องบินเยอะๆคนดูนะ เฮ้ยลงต่อลงต่อ เฮ้ยทำไมเพื่อนเรามันผิวจังวะแถวนั้นโหนี่มันอะไรกันเนี่ย เพื่อนปั๊บ ขึ้นยิงเลยเนี่ยครับ ว้าเฮ้ย ยิงจากตรงไหนวะนะ What หมอ ไอหมอชุบคนดูสวยเออหมอชุบแล้วมา ไอหมอ เอาดิเอาดิว้า เวอร์ มึงยืนยิงยังไงรอดนี่ตรงนี้ เฮ้ยหมอช่วยด้วย มีหมอมาชุบอยู่คนดูสวยเออลุมกันชุบลุมกันชุบ สวยสวยสวยหมอ ยิงยิงยิงตัดไว้ให้เพื่อนหน่อย ไปเฮ้ยเดี๋ยวผมเก็บก่อน ปั๊บ ไปไปไป เอ๊ะโคตรเดือดโคตรเดือด อย่างกะลิ่น Star Wars โนตรึงโนก๊อต
Situation. Still early, but we're securing territory on schedule.
ลงครับสวย ยิงเลยครับยิงเลยครับ ยิงคุ้มกันฮะ เฮ้ เอาดิเอาดิ
So more sectors than that. Keep it up.
ยิงให้ยิงให้สวยเก็บครับเก็บ เก็บยาเก็บยาเก็บยา มุมไหนมุมไหนมุมไหนมุมนู้นโอ้โหโคตรเดือดคนดู ตั้งให้ตั้งให้สวย เย้ <laughs> กูบอกเลยตาย ไอ้โผล่มาแถวนี้ เอ้ย มาดิมาดิ เอาให้เละเอาให้เละ เอ้ยกระสุนไม่หมดครับกระสุนไม่มีหมดครับ เก็บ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 มาเก็บมาสวยสวยสวย เอามาตั้งป้อมยิงนี้ครับ แม่งยิงจากไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย แป๊บนึงฟังไหนเนี่ย
Sector Alpha under Russian control.
นาริคอนโทร เอาดิเอาดิอุ้ย ยังไม่ตายสวยยิงต่อเลยเพื่อนเออ <laughs> รอชุบอยู่รอชุบอยู่ โอ้ไม่มีใครใจดีชุบเราเลยนี้มาหน่า เพื่อน <laughs> ไม่ยืนถือปืนนั่นเราไม่ยอมชุบเราเลยว่ะ เว้ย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  เรียบร้อยคนดู Help me please Help me แอะ What the heck พี่ไม่คิดจะช่วยผมร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยเลยหรือ มา แต่ในมาแล้วนะคนดูนะเรารอเล่นด่านที่มันนั่นอยู่ด่านที่มันแบบว่า ยี่เหมือนมีคนยิงเราอะ เอาดิเอาดิ อย่างกระด่านใน Star Wars เลยอันนี้ คนดู เฮ้ย
The enemy is trying to take Bravo 1.
เอาดิเอาดิ สวย สาดให้หมดครับสาดให้หมด เย้ <laughs> โคตรเดือดโคตรเดือด มาดิมาดิ
Sector Delta under Allied control.
ตั้งป้อมรอนะคนดู ลูดลูดเต็มเต็ม <laughs> อีมีมุมนี้ อีมีมุมนี้มีมุมนี้ ไม่กล้าโผล่มาดอก ผมมากระโดนคนดู เย้เย้ ยังได้อยู่ไงอยู่มุมนี้ ยืนแอคได้เลยตรงนี้คนดู โอ้มาคงโยนนะ เอาดิเอาดิ สวนนี่ครับสวน ตายตายตาย โอ้โหปืนเกือบไหม้คนดู บากายาโลบากายาโล โอ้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  ยิงมาจากมุมไหนวะ อุ้ย วันหนึ่งวันหนึ่ง เอาดิเอาดิ สวย <laughs> มึงพลาดซะแล้วกูมีสไนโนตรึงอยู่
Alpha objectives under control. Sector secure. All sectors secure. Keep them out.
อ๋อเซคันซีเรีย ฝั่งไหนวะฝั่งนู้นเหรอโอ้โหอยู่ตรงนู้นกันโคตรเดือดเลยนะดูทรงนั้นน่ะ โอ้ออกไม่ได้อีกตรงนี้ ทางกระสุนก่อนครับอุ้ยมีคนมานะ สวย เฮ้ยสไนเราตึงอยู่สไนเราตึงอยู่ อันนี้ผมต้องอยู่กันไหมเนี่ย ต้องอยู่กันไว้หน่อยนะคนดูอย่างเงี้ย งั้นมันจะมีพวกหลอยแอบมานะครับ ไปไม่อยู่ล็อกไปแหละ ไปกับเพื่อนดีกว่า ลุยฮะลุยฮะ ราอูนราอูน
You're down to half strength.
<laughs> ไปลุยแบบราอูนกันนะ เอ้ย มันกด mark ยังไงผมลืมไปแล้วคนดู จะกด mark กดตัวอะไร ไปไปไป เดี๋ยว วางป้อม
The Russian forces have been decimated.
มาดิมาดิ
It's over.
เฮ้ยชนะว่ะโอ้โหโคตรตรึง เรียบร้อยฮะคนดูนะตรึงเปียเลยตึงเปียเลยครับพี่ very good มาดิมาดิ ไป let's go โคตรตรึงโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม มือเกมคอมพิวเตอร์นะครับที่มีชื่อว่า Battlefield 2042 นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะมันมีให้เล่นในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC PS4 PS5 แล้วก็ Xbox เลยนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้ยิโก้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าตัวตรึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย